นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลังมุงหลังคา เอาอะไรนี่ ผ้ายางใส่ แล้วก็จะเอาหญ้าปกข้างบนนะคะ มันจะได้เย็น ฝนตกลงก็ไม่รั่ว บ้านชิดนะคะ
เอ้า อันนี้บ่ทันได้ตอกตัวนี้ โอ้ย
อันไหน
นี่ นี่
เอ้า คือข้ามไปได้วะ
โอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนาะ ทำกันอยู่สามคนนะคะ สี่ทางหมอลำ
เราถึงถามเลยว่า
ผู้ชายค่ะ หมอลำกำลังพักอยู่นี่ค่ะ
กำลังพักอยู่ครับผม
เพราะว่าทำมาเหงื่อแตกแล้ว ปากก็อาจจะไม่แดงแล้ว <laughs> เหนื่อย
แกแล้วไหม
เอามาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
แม่คำใสบ่ต้มไก่สู่กินจักโตบ่
โอ้ย อยากต้มก็ต้มกินโลด วันพระ
วันพระบ่มื้อนี้
โอ้ย เจ้า
โอ้ย อยากก็อยากกินวันพระเนาะ บ่มีดวงบ่มีวาสนาได้กินไก่แม่คำใสเลยตัวนี้
โอ้ย มาก็มาโลดแล้ว แต่อย่าเว้า วันพระนะอย่าเว้า เขียดเต็มถุงอยู่กับวันพระ
พระบ่กินข้าวได้บ่
ได้
ห้วย ก็กินได้หั้นตัว ก็ฮู้จักเว้นแหน่ตัว
วันพระบ่กินข้าวได้บ่
วันพระกะ เมียกะเขาบ่ให้ใกล้ เขาว่าลูกมันสิขี้ดื้อ ลูกมันดื้อ
นี่ขนาดแม่วันพระไม่ไปกินยังดื้อขนาดนี้อะ
มันดื้อ
บ่กินวันพระได้เลยนี่
เผลอแป๊บเดียวมันหลบไปนอนแม่น
<laughs> ไปแล้วเนาะ กำลังขึ้นหลังคาแล้วนะคะ กำลังขึ้นหลังคาค่ะ
ข้างไหนล่ะ เอาไปข้างไหม
นี่ อ้อวันกับซิด
กำลังใส่เพดานนะครับ
ใส่เพดานก็
ตีฝ้าก่อน ตีฝ้าก่อน
ตีฝ้านะคะ นี่ฝ้าแบบว่า มี ก็ประหยัดนะคะ ฝ้าก็ฝ้า ผ้าอะไรนี่เนี่ย ผ้ายางบอก หรือว่าผ้า เขาเรียกว่าผ้าอะไรนี่
บ่มี มีแต่อันหยัง
เฮ้ยชิด ผ้ายางบ่หรือว่า
ผ้ายาง
ผ้ายางนะคะ เดี๋ยวก็เอาหญ้ามุงอีก
แม่ลวดอยู่ไส
อยู่ข้างมุมนั่น มันไปมีเป็นกำอยู่ พ่อตัดแล้ว
ไปเอามาไป
มันบ่เห็นนี่แหละ
ถ้ามันไม่เห็นก็แสดงว่าคนเอาไปแล้ว
อยู่หม่องไหนมันบ่เห็นก็มันบ่เห็น
อยู่หม่องใดแม่
นาด้วยนะคะทุกคน
ไหน้ำอยู่มุม
อ๋อ อยู่มุมเนาะ
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้า ระวัง ระวังพี่เก๋เขาบอกเพื่อจะไปหาเห็น
เออ ไป มาดูนะคะ
โอ้ยแค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ย
โอ้ย เย็นแล้วบ่ เย็น สบายไหมอ้อวัน สบาย โอ้โอ้ โอ้ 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 ไปแล้ว แดดแล้ว
ไม่มีอะไรจับ
มัด เอามันนั่นมัดก่อน อันนี้แหละแม่นหยังซะ อันนี้ก็บ่แม่นบ่นี่ โลดนะบ่ บ่หมอลำ อันนี้แม่นหญ้าบ่ หรือแม่นหยังอันนี้
อันใดคะแม่
นี่ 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 ตรงหน้าเฮานี่ แหงนขึ้นแม่ นี่ ไม้บ่หรือโลดบ่นี่
หญ้าค่ะ
โอ้ยเนาะ
มองได้แม่
นี่ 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 หญ้าบ่
อันเครือ
โอ้ย
หมากกะโลงบ่แม่
<laughs>
อันใด จักอีหยังแม่ถามลูก นี่ นี่ นี่
โอ้ ไปหาเอา ไปเอาเสือกเอาก็ได้ดอก ห้อยขึ้นก็ได้ดอก เอาเข็มมาห้อย ห้อยแล้วก็ <laughs> เข็มเย็บกระสอบนะ โอ้ย จะแม่นยากเนาะ หาหยังบ่เห็น
ต้องเอาคานมาค้ำทางใต้นี่
เห็นบ่ซิด โอ้ย เขาเอาไปแล้วค่ะนะ มัดบักกะใหญ่หนึ่ง เอาเชือกนั่นมามัด เออ ฟางน่ะมาห้อย แจ๊ดแจ๊ดใส่
ตะปูตอกแล้วบอกว่านะ
โอ้ย บ่ตอกดอก เอาอันนั้นละ เข็มเย็บกระสอบก็บ่มี
จับยึดไว้ก่อน เอาสุดเลย สุดเลย ท้ายสุด โอ้โห แค่นี้ก็เย็นแล้วเนี่ย ร่ม มาจับมันได้เลย เอาลง ปากมันไม่ได้ ชิดพับขึ้นมา ตอนท้ายอะพับขึ้นมา พับขึ้นมาเก็บไว้ข้างบน เอาแค่ที่ใช้ โอ้ย เป็นนิดหน่อย
เตรียมไปด้วย
มัดใส่ส้นมันก่อนบ่
ดูๆ แล้วเหมือนจะมีแต่ช่างเถอะ
เออ ตะปู เดี๋ยวไปใกล้ๆ ก่อนเนาะ ขึ้นหลังคาแล้วค่ะ เรือนหอชิดขึ้นหลังคาแล้วนะคะ
อุ้ย มีใครอ่ะ
กำลังขึ้นโครงหลังคาค่ะทุกคน
ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะคะ
อ่ะ ดึงเลย ชิดดึงมา
ต้นอ้อกำลังอัพคลิปนะ ฝากชมคลิปทั้งต้นอ้อด้วยนะจ๊ะ
ครับผม ถึงแล้วครับ
เออ เนี่ย โอ้โห
ก็ดึงไปเลย ดึงไป
สวยมากเลย สวยมากเลย
ดึงอีก เออ
โอ้ย ตัดเชือกกันเนาะ กลัวหมดได้ไงไม่รู้
โอ้ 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 ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
กำไว้ เดี๋ยว กำไว้ พี่เกม
ยาหน่อย โอ้ เออ นั่นแล้ว
ย่านมันเบิด
โอ้ย ไปซื้อเอาอีกลูกเอ้ย
แม่รู้ไหมว่าตอนไปซื้อมาก็ยังไง เดินมาเดินมา พี่มันแพง ซื้อขึ้นรถเลย โอ้ย
โอ้ย ชิดเอ้ย อย่าประหยัดหลายลูกเอ้ย
เงินแม่
มีเงินเป็นแสน ซื้อไม้ 15 ต้น
บ่หุ้มเลยบ่ไอ้เพดาน
คนว่าบ่มีเงินหลับฝังดินไว้
ครับ ฝังดินไว้อยู่
เออ ยามมื้อคืนละบ่หลับบ่นอน ย้านเขาเห็นเพิ่นสิฝังเงิน ชิดน่ะ โอ้ย ฮู้จักอยู่ดอก
เอาไปเฮ็ด เอาไอ้อันลูกไปเฮ็ดฮังไว้ดีกว่าเนาะ มันอยากใช้ลูกไปเอาเลย ขึ้นไปเอาเลย
เฮ็ดหยังกัน เฮ็ดหยัง
แม่ได้เงิน
ครับ เถียงนาน้อยคอยรัก
ใส่ไง 100
หืม
มือใส่จักร้อยเนาะ
เอาไป 1,000 ยังไม่แทน
1,000 ต่อเหี่ยวได้ไง คน 500
เออ ขายของไม่ได้ขายอาทิตย์ละสองตัว ชิดก็ไม่ไปขายช่วย
นี่ยังแม่
ขายของ โอ้ย คลิปนี้ก็ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนเนาะ
พี่ เอามาพี่ เสื้อผ้าเนี่ยมาแขวนไว้
ขายออนไลน์เหรอ
ขายออนไลน์ให้มา
เออ
คนมาเอามาแขวนไว้นี่ เถียงนาน้อยนี่มันแล้วนี่ เดี๋ยวแทน
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ช่วงนี้กักตัวอยู่แม่ เอามาแขวนไว้เถียงนานี่ เดี๋ยวสิขาย